ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของ นะครับ ในส่วนของเดือน กรกฎาคมนะครับ อาจจะได้ไข่กี่รัง จะได้ไข่กี่ฟอง เพราะว่า คลิปส่วนอื่นผมได้ถ่ายทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะทยอยลงนะครับ เป็นเนื้อหาลงไปนะครับ เพราะว่ามันล่วงเลยเวลามาแล้วนะครับ ผมบอกว่าผมจะอัปเดตนะครับว่าเดือนกรกฎาคม จะได้ไข่กี่ฟองนะครับ จากหอย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราวๆ40ตัวนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับ ยังไม่พูดถึงเรื่องการให้อาหารเหมือนทุกๆคลิปนะครับ เพราะว่าผมได้ถ่ายทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของ อัปเดตนะครับว่า เดือนนี้เดือนกรกฎาคมได้ไข่ไปทั้งหมด นะครับ ได้ไข่ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ กี่ฟองกี่รังจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์40ตัวนะครับ เพื่อนๆเรามานับพร้อมๆกันนะครับ นะครับ1 2 3นะครับ ที่เห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับ8รังนะครับ8รังนะครับ นะครับ9 10 11 12 13นะครับ ประมาณนั้นนะครับเอานับดีๆแล้วตาลายหรือเปล่า1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์40ยังไม่ถึง40นะครับเพื่อนๆเพราะว่าก็มีตายไปเป็นบางส่วนนะครับเพื่อนๆก็ เหลืออยู่ราวๆ36ตัวนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ได้อยู่40รังนะครับเพื่อนๆไม่ใช่40รังนะครับ13รังนะครับ13ฟองนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นไข่ของเรา นะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมเด้อ นะครับ ในเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้เป็นบ่อ อนุบาลนะครับเพื่อนๆบ่ออนุบาลกินไปหมดแล้วนะครับ ในส่วนของอาหารนะครับ เรื่องอาหารผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับวันนี้หอยราวๆ4เดือนแล้วนะครับ 3-4 เดือนนะครับ โตกว่าเหรียญ10แล้วนะครับ โตกว่าเหรียญ10แล้วนะครับเพื่อนๆก็รวมในนี้ตั้งแต่1 ถึง 4 เดือนนะครับ หอยอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของ ไข่ในเดือนสิงหาคมกันนะครับ ต้นเดือนสิงหาคมนะครับเพื่อนๆนะครับ ไข่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ4รังนะครับ มีอยู่4รังนะตอนนี้เวลานี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ อยู่ข้างในเพื่อนๆจะมองเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็น3รังนะครับ เพื่อนๆไม่ใช่2นะครับ เป็น3รังนะครับ เพราะว่าไข่ทับซ้อนกันอีกหนึ่งชุดนะครับกองใหญ่ นี่เป็นไข่2ฟอง2รังนะครับ เพื่อนๆไข่ทับกันไว้นะครับ ก็มี ข้างในอีก1รังเห็นไหมนะครับ เนี่ยไข่ทับกันนะครับ เพื่อนๆก็ ยังไม่ถึง10วันนะครับ ของเดือนสิงหาคมนะครับ เพื่อนๆยังไม่ถึง10วันของเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ได้ไข่ไปทั้งหมด7รังนะครับ เพื่อนๆตรงนี้4ตรงนั้นอีก3ก็เป็น7รังนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เห็นไหมกำลังขึ้นมาไข่อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ ผลที่ได้มาจากอะไรรู้ไหมเพื่อนๆในมุมมองของผมนะครับ ในมุมมองของผมนะก็คือบ่อที่รั่วมันมีผลดีนะครับ อันนี้บ่อผมรั่วเห็นไหมน้ำลดลงนะครับ ดูจากรอยน้ำนะครับ น้ำที่ลดลงเป็นการหลอกล่อนะครับให้ นะครับ เป็นการหลอกล่อเหมือนกับว่าให้หอยจำศีลคล้ายๆกับหอยจะจำศีลนะครับ แล้วทีนี้ เราปล่อยน้ำลงไปในบ่อนะครับ เราปล่อยน้ำลงไปในบ่อเพื่อเป็นการกระตุ้นเหมือนกับว่ามีฝนมานะ เป็นฤดูน้ำหลากนะครับ เป็นตัวล่อ ให้เขาออกมาผสมพันธุ์กันนะครับเพื่อนๆนี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมได้ไข่อยู่ตลอดเวลานะครับ ทุกๆเดือนนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูลองปล่อยให้น้ำในบ่อลดไว้ลดลงไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เหลือนิดหน่อย นะครับ แล้วทีนี้ก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองใช้วิธีนี้ลองดูนะครับเผื่อเป็นการ หลอกล่อให้หอยมาผสมพันธุ์กันได้นะครับเพื่อนๆนะครับ โดยปกติแล้วช่วงนี้นะครับ เดือนกรกฎาคมสิงหาคม ตามตำราโบราณผู้เฒ่าผู้แก่จะบอกไว้ว่า เป็นช่วง นะครับ เป็นช่วง เขาเรียกว่าเข้าพรรษานะครับ เป็นช่วงเข้าพรรษา นะครับเขาจะว่าหอยจำศีลนะครับ หอยจะจำศีลนะครับ แต่ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะจำศีลนะนี่กลุ่มหนึ่งเอาเมื่อกี้อยู่ตรงนี้หายไปแล้ว 4-5 ตัวนะครับโดนไฟแฟลชนะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่ นะครับ เพราะว่าหอยจำศีลก็ไม่ได้จำศีลนะครับเพื่อนๆแต่ นี่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แต่จากสภาพน้ำของผมนะครับ ก็คือควรที่จะล้างน้ำได้แล้วนะครับควรที่จะล้างบ่อได้แล้วนะครับ เนี่ยบ่อเป็นโคลนแล้วนะครับ จริงๆแล้วก็ควรจะล้างน้ำแล้วแหละนะครับ เพื่อนๆควรจะล้างบ่อแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีเวลานะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ บ่อนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นตะกอนอยู่ข้างล่างแล้วนะครับเป็นเศษซาก ในส่วนหนึ่งนะครับที่หอยกินอาหารแล้วทำร่วงหล่นนะครับ ไหนจะจับให้ดูสักนิดนึง นะครับ หอยอายุราวๆ4 เดือนครับเพื่อนๆ หอยอายุราวๆ4 เดือนครับ โตไหมล่ะ ใหญ่กว่าเหรียญ10แน่นอนครับเพื่อนๆนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10แน่นอนนะครับ เอาไหนเอาผมมีช้อนอยู่เอาเทียบกับช้อนแล้วกัน นะครับเพื่อนๆเอาเทียบกับช้อนแล้วกัน เนี่ยผมมีช้อนอยู่ใกล้มือนะครับก็ตัวก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะลงไปก่อนลูกเอ้ย อ่ะตัวนี้บ้างนะครับ หอยไล่หอยด่างไว้ผู้ได้ซื้อบ่เนาะเป็นแสนมาขายตัวละแสน นะครับ <laughs> นะครับเพื่อนๆเอา นะครับโอ้ยไปใส่เบิดเลยหอยข่อย นะครับ อยู่ใต้นี้แหละไม่รู้ไปไหนมันหมดแล้ว นะครับหลบอยู่ ใต้ผ้านี่แหละนะครับนี่ ตักเอาเลยนะครับตักมาให้ดูเลย เห็นไหมนะครับ นี่แหละหอยประมาณ4 เดือนครับเพื่อนๆนะครับไม่ได้ขุนไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ลงไปลูกเอ้ย นะครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็มาอัปเดตในส่วนของ จำนวนไข่หอยนะครับที่เราได้ทำการหลอกล่อให้เขา ผสมพันธุ์กันแล้วก็ให้เขาออกไข่ให้เรานะครับโดยการปล่อยน้ำให้เหลือนิดหน่อยภายในบ่อนะครับสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปให้เต็มบ่อนะครับเพื่อนๆก็เป็นการหลอกล่อให้หอยออกมาผสมพันธุ์กันนะครับเป็นการหลอกล่อให้หอยออกจากจำศีลด้วยนะครับเป็นบางส่วนนะครับก็ถือว่า อาจจะถือว่าได้ผลดีนะครับก็ นับจากจำนวนไข่นะครับหอย36ตัวประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ หอย36ตัวก็ได้ไข่เดือน กรกฎาคมนะครับได้ไป13รังนะครับเพื่อนๆในส่วนของเดือนสิงหาคม นะครับ เพิ่งต้นเดือนเองนะครับก็ได้ไข่ไปแล้ว7รัง นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำเข้าบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกนะครับ ตอนนี้ผมขอเคลียร์งานหน้าร้านก่อนว่างๆเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์หลังร้านนะครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตปริมาณจำนวนไข่ให้ เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับว่า แต่ละเดือนนะครับได้ไข่ประมาณกี่ฟองนะครับเพื่อนๆสำหรับเดือน กรกฎาคมก็13ฟอง13รังนะครับเดือนสิงหาคมก็เริ่มสตาร์ทแล้วที่7รังนะครับ รังที่8กำลังจะมานะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้นะครับจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดี FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ